สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายทอดการยิงลูกบอลแข่งจุดโทษนะครับระหว่างบิ๊กเกอร์ปะทะโพลี่ที่บ้าการ์ตูนติ๊งต๊องนะครับ พร้อมแล้วก็เริ่มเลยบิ๊กเกอร์ยิงก่อนนะครับ โอ้โห อะไรวะ อือหือเข้าต้นไม้เลยนะครับ ระวังนะเว้ย ระวังคนมา คนมานู้นนะเว้ย ระวังคนมาคาดแกนะเว้ยบิ๊กเกอร์ เอาเลยพร้อมแล้วก็ยิง โพลี่ไม่เข้านะครับ โอ้โหลอยไปไกล เดี๋ยวผมจะตัดต่อก่อนนะครับ บิ๊กเกอร์พร้อมแล้วก็ยิง อือหือไม่เข้านะครับ เร็วๆหน่อยสิ ไอ้ขี้แพ้ไอ้โพลี่ โพลี่คนบ้าการ์ตูนยิงอ้าวโหโคตรช้านะครับ เร็วๆหน่อยสิไอ้บิ๊กเกอร์ บิ๊กเกอร์ยิง ยิงสิวะ โอ้โห ไม่เข้านะครับ รับได้ยังง่ายได้เลยไอ้โพลี่หน้าแมวนี่นะครับ